สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำหมี่กะทิกินกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้หอมเหลืองเลยค่ะ กระเทียมหอมเหลืองดีแล้วนะคะ เราจะตักพักขึ้นไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทอดพริกต่อเลยค่ะ ทอดพริกไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ ทอดแค่แป๊บเดียวค่ะ อันนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเตรียมไข่ไก่2ฟองนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตีไข่นะคะ แล้วก็จะพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็เติมหัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดของเราค่ะ อันนี้ใครจะตำเองหรือว่าจะซื้อตามท้องตลาดก็ได้นะคะ เราจะผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้แตกมันดีค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดหมูสับกับพริกแกงให้เข้ากันดีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยหางกะทิที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ แล้วเราก็จะยีหมูสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หมูกระจายตัวค่ะ จะรอให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ พอเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว2ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเติมด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสตามด้วยเกลือค่ะ อันนี้ใครจะปรุงแบบไหนสามารถปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเติมถั่วลิสงคั่วที่เราคั่วและบดเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำของเราก็เดือดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะคะ เราก็จะเติมไข่ที่เราตีเอาไว้ค่ะ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ แล้วค่อยๆตะล่อมตะล่อมไข่ให้สุกค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ และสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นไปตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปลวกค่ะ เส้นวันนี้ที่ใช้เป็นเส้นเล็กนะคะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เราจะนำเส้นไปล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบนะคะ ล้างเส้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกด้วยน้ำกระเทียมเจียวที่เราเจียวเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นของเรานั้นติดกันค่ะ นี่ค่ะ หมี่กะทิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเส้นใส่จานแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นราดด้วยน้ำหมี่กะทิของเราที่เราเตรียมเอาไว้ โรยด้วยกระเทียมเจียว ตามด้วยผักนะคะ ผักวันนี้จะเป็นกะหล่ำแล้วก็ถั่วฝักยาวต้มค่ะ โรยหน้าด้วยพริกทอด ตามด้วยถั่วพูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะ เราจะหักพริกแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อกินคู่กัน เวลากินคู่กันเราก็จะตักทั้งเส้นแล้วก็น้ำหมี่นะคะ รวมกันแบบนี้พร้อมกับพริกทอดเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็รสเผ็ดของพริกทอดผักเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ